มองขวา
ค่ะ
เอาเริ่มเลยนะพี่มีจะสารภาพกับมันหรือจะเล่าให้พี่ฟังก่อน พี่จะได้ไม่ต้องเริ่มเออยังไง
พี่อยาก
พี่มี
พี่อยากรู้อะไรคะ
พี่มีแฟนใหม่ยังคะ
มีคนที่ศึกษาอยู่ค่ะ
ใช่คนที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ก็ใช่ค่ะ
ดีใจพี่เปิดวาร์ปพู
ตกใจไหมพอแบบว่าโอ้โหคนเปิดวาร์ปกันเพียบ
อืม ตกใจที่ชาวเน็ตรู้ได้ยังไงนี่
เออ
ใช่
ทำไมถึงคิดว่าเขาจะ
ไม่รู้ค่ะก็ชาวเน็ตก็เก่งมากอะไรเงี้ยใช่
ไม่งั้นพี่ขอถามเลยเริ่มไปเริ่มมามันยังไง
ค่ะก็จริงๆก็เป็นรู้จักกับพี่ๆที่พิมพ์สนิทอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเพื่อนของเพื่อนกันอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วต่อจากนั้นก็
ก็ ก็ศึกษาลองคุยกันดูอะไรเงี้ยค่ะ
มีแม่สื่อด้วยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
บอกได้ไหมหรือว่า
ก็ <chuckles> เป็นพี่ในบ้านค่ะพี่เอมี่มอ <laughs>
เอมี่บอกกูว่าแล้ว แป๊บนึงกูได้รางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ย พี่มองเขาการันตีคนนี้ยังไงบ้าง
ไม่ได้การันตีอะไรค่ะเอาจริงๆคือก็เหมือนกับเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็คืออยู่ใน ก๊วนๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่พี่ถามดูว่าเขามาพี่มองเขามาพูดยังไงก่อนที่จะเริ่มเปิดให้เราเปิดใจคุยอ่ะ
เออเขาก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะคือเขาก็แนะนำว่าเออเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วเขาบอกคุณสมบัติยังไงทำไมถึงอยากให้น้องคนน้อง
เออ น้องคุยกับคนนี
นี้
้
คือก็ไม่ได้มีบอกคุณสมบัติอะไรค่ะใช่ก็ปกติเลยค่ะ
เราถูกใจกันตรงไหนครับถึงได้ศึกษา
ถึงจะคุยต่อ
เออคลิก
คือจริงๆก็ พอได้ลองคุยได้ลองรู้จักเขาก็เป็นคนที่น่ารักค่ะใช่
แล้วเรารักไหมครับไม่ใช่หมายถึงเขาน่ารักเราว่า
มันน่ารักค่ะน่ารักค่ะเป็นคนนิสัยดีค่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบ
เขาน่ารักเขาน่ารัก
มี energy ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาอยู่ด้วยเราก็รู้สึก happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันมา นานแค่ไหนคะ
สักพักแล้วค่ะ
แต่เราได้เห็นหน้าเนอะ
ค่ะ
คนเนี้ย เราได้เห็นรูปร่างหน้าตาว่าเขาเป็นคนยังไง
ค่ะ
พูดชื่อได้เลยป่ะครับเนี่ย
ไม่ต้องพูดแล้วอดว้าว
เป็นไงบ้างกับการคนคุยครั้งนี้มันสบายใจมากแค่ไหน
จริงๆก็เรื่อยๆค่ะไม่ได้กดดันอะไรค่ะก็ค่อยๆทำความรู้จักกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่รู้สึกไงหลายคนลุ้นกับเราตั้งแต่เราโสดแล้วรู้สึกว่าอยากให้เจอความรักที่ดีอยากให้เจอคนอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบให้กำลังใจแล้วก็คอยลุ้นมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะคือหลายๆคนก็เหมือนแบบส่งข้อความมาให้กำลังใจแล้วก็เหมือนกับแบบแฟนคลับเขาก็เหมือนแบบ
จริงเหรอ
เหมือนเขาเห็นพิมพ์ตั้งแต่เด็กเขาก็เหมือนก็ชอบพูดว่าเอออยากให้เจอความรักดีๆนะอวยพรเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า อืม
คะ
รู้จักคุณพ่อกับน้องสาวเนี่ยครับ
อ๋อยังค่ะยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามอย่างวันนี้เรามองเรื่องความรักยังไงในวัยอายุเท่านี้
คือในวัยนี้พิมว่าเราก็เป็นวัยที่โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เราก็อยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะทำความรู้จักให้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติไม่ได้เร่งอะไรค่ะพิมก็เน้นความสบายใจเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาให้ความสบายใจเรามากแค่ไหน
ก็เต็มที่นะคะเขาก็ให้ความสบายใจแล้วก็ support ทุกๆอย่างที่เราชอบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้มันสบายใจไหมด้วยความที่รุ่นพี่ช่วย confirm มาว่า
คือจริงๆทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเราค่ะคือพอเราได้ศึกษากันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า นิสัยเข้ากันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องค่อยๆศึกษากันไปค่ะ
เขาตกใจไหมครับคนเปิดประวัติไปดูอาชีพเขาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ตกใจค่ะจริงๆคือเขาตกใจมากๆเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่พิมก็แอบเกรงใจ
แต่พี่โอเคกับการที่ทุกคนเปิดวาร์ปแล้วเห็นหน้ารูปร่างหน้าตาเขาแล้วใช่ไหม
คือพิมไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วค่ะเพราะพิมไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพิมก็แอบเกรงใจเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า แต่เขารู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นแฟนเอ้ยเป็นคนคุยกับพิมพ์เขาต้องรู้ว่าต้องโดนจับตามอง
คือเขาก็รู้ว่าเราทำงานในวงการมันก็อาจจะมีคนที่สนใจอยู่แล้วแต่เขาก็คงไม่ได้เขาเหมือนเขาไม่ได้คาดคิดว่ามีคนสนใจเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้อยู่ในช่วงออกเดทป่ะถ้าใช้คำนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะก็คือคุยกันอยู่ค่ะศึกษากันอยู่
แต่เรียกแฟนได้ยังคะ
ก็ยังไม่ได้คุยเรื่องสถานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นช่วงที่แบบว่า
ทำความรู้จักออกเดท
ศึกษาทำความรู้จักกัน
หรือว่าต้องรอเขาขอก่อนหรือเปล่า
ก็เรื่อยๆค่ะคิดว่า
กระชุ่มกระชวยไหม
ก็คือค่อยๆศึกษาทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆไม่ได้เร่งอะไรเลยค่ะตามธรรมชาติ
อันนี้กระชุ่มกระชวยไหมกระชุ่มกระชวยไหม
ก็มีความสุขค่ะ
โอ้ยดูจากหน้าก็รู้
ค่ะ
หรือว่าปล่อยปูเป็นเหตุครับทำให้เรามีความรักที่ดีครับมา
รอแนะนำด้วยเลย
โอ้ยแต่ว่าจริงๆเวลาพิมพ์มูพิมพ์ไม่เคยมูเรื่องความรักเลยอะไรเงี้ยใช่ก็จะมูเรื่องงานอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่
ไม่แต่หนูเยอะไง
ปล่อยปูเหรอ ปล่อยยังไงอ่ะ
เราชอบปล่อยปู
อ่ะโอเค
โอเคนะจ๊ะ
นะ
โอเคจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก้าวแล้ว
พี่จ๋ากล้องสีแดงนะจ๊ะ1 2 3กล้องสีเหลืองต่อจ้า
ไม่ใช่นั่นมีคน